เนี่ยจะได้อะไร อธิบายง่ายๆเนาะ ผางประทีปก็หมายถึงแสงไฟหรือแสงสว่างใช่ไหม แสงสว่างเป็นคู่ตรงข้ามกับความมืดเสมอ ดังนั้นค่ะ ความมืดก็มีความหมายอีกด้านหนึ่งคือการไม่รู้ อย่างแรกนอกเหนือจะเป็นการทำเพื่อเป็นพุทธบูชา เพื่อสักการะบูชาพระพุทธเจ้าห้าพระองค์แล้วเนี่ย ก็ยังเป็นการที่เหมือนทำให้ผู้ที่จุดค่ะ ก็จะได้รับอานิสงส์ในเรื่องของสติปัญญา เมื่อเรามีสติปัญญา มีความรู้ มีความสว่างเนาะในเรื่องของปัญญาแล้ว แล้วก็ความมืดมิดต่างๆเนี่ยก็จะหมดไป อีกอย่างหนึ่งในเรื่องของความเชื่อค่ะ นั่นคือกล่าวกันว่าผู้ที่จุดผางประทีปรวมถึงการแขวนโคมถวายเนี่ยจะทำให้มีรูปร่างวรรณะที่ผุดผ่องผ่องใส คล้ายๆกับในปัจจุบันนี้เนาะก็จะบอกว่าเดินมานี่สว่างโล่งอย่างกับกินหลอดไฟมาด้วย ก็ฉันใดฉันนั้นนั่นเอง